Ladies and gentlemen พร้อมจะเดินทางเข้าไปสู่ planarcadia กับเลบูห้ากันหรือยัง <laughs> สถานีต่อไปของเหล่าวัยรุ่น ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดินแดนที่เต็มไปด้วยจินตนาการและความวุ่นวาย ดวงดาวแห่งอาห้าหรือที่เรียกกันว่า planarcadia นี่คือจุดหมายต่อไปของเรื่องวุ่นๆวัยรุ่นต่างดาว และคำถามพวกเขามาทำอะไรกันที่นี่ ผมก็ไม่รู้ <laughs> แต่ผมแอบได้ยินมาว่าอาห้ากำลังจัดเกมที่ชื่อว่าเกมจันมายา เขาลือกันได้แซบเลยว่าคนที่ชนะเกมนี้จะได้กลายเป็นเทพดาราหนึ่งนาทีบ้าน่ะจริงเหรือเนี่ย และผมก็ได้ยินมาว่าเกมนี้มีผู้ท้าชิงทั้งหมด แปด คนและแต่ละคนไม่ธรรมดาเลยด้วย บ้าน่ะงี้ถ้าเราเป็นเทพดาราเราก็จัดการนานุกได้แบบสบายๆเลยนะสิ ปิ้งปองมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่นั่นก็ในกรณีที่เราชนะและได้เป็นเทพดารานะครับ จริงๆ นอกจากเรื่องของเกมจันมายานี่แล้ว ผมยังได้ยินเรื่องราวมีหนึ่งอย่างด้วยครับว่าดวงดาว planarcadia คือบ้านเกิดของเลดี้ฮิมิโกะ oh shit ลาเลสันภายในดวงดาวนี้มีกลุ่มมากมายว่าจะเป็นเซียงโจคนที่อยู่ในดาวนี้อยู่แล้ว องค์กรสันติภาพ ไอ พี ซี และรวมไปถึงแก๊งสเตลอนฮันเตอร์ทำไมหลายหน่วยงานถึงสนใจเทพอาห้าขนาดนี้ นี่คือการแข่งขันเพื่อแย่งชิงการเป็นเทพอาห้าหนึ่งนาทีจริงๆอย่างนั้นหรือ หรือจริงๆแล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่เราเห็น ติดตามเรื่องราวสุดจะอาห้านี้ได้ในจันทร์เต็มดวงคือช่วงไร้เทพ Honkai Star Rail สี่จุดศูนย์ Richman Shop เป็นร้านบริการเติมเกม บริการเติมเกมมากมายแถมราคาถูกด้วย ถ้ากดกาชาแล้วเกลือ และถึงคราวของเครดิตคุงแล้ว อย่างน้อยก็เติมผ่านร้านจะได้เก็บส่วนต่างไว้กินข้าว อย่าลืมนะครับ นึกถึงร้านเติมเกมนึกถึง Richman Shop แล้วก็กลับไปที่วิดีโอกันสำหรับวันนี้ก็จะเป็นสรุปไลฟ์ patch สี่จุดศูนย์ภายในกี่นาทีไม่รู้เดี๋ยวรู้กัน ก็จะไปดูก็อย่าลืมกรอกโค้ดกันด้วย และเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปในต้นคลิปเนื้อเรื่องในครั้งนี้จะถูกจัดขึ้นที่ดาว planarcadia เพราะว่าคนเขียนบทพรี่เฉาจี้คนดีคนเดิมจังหวะนี้เห็นหน้าพรี่เฉาจี้เหมือนเห็นหน้าพี่เต้กูหลอนไปหมดละ
มึงอะเพ้อเจ้อ
แน่นอนนะครับว่าดาวใหม่ก็ต้องมี map ใหม่ ในส่วนของ map ใหม่ไว้ไปสำรวจในเกมแล้วกันมีมากมายเลย ซึ่งในส่วนของ map ทุกคนก็อาจจะคงดูออกว่ายังคงมีความกลิ่นอายญี่ปุ่นอยู่สำหรับในปีนี้ หนึ่ง ปีเต็มๆเลย setting หลักของรางดาวจะอยู่ที่ planarcadia แต่ว่าในช่วงครึ่งปีหลังเหล่าวัยรุ่นจะเดินทางไปศูนย์ใหญ่ของ ไอ พี ซี ซึ่งจะเป็นจุดพักผ่อนของเหล่าองค์กรสันติภาพ ซึ่งที่นั่นมีชื่อเรียกว่านครพันดารา ว่าจะไม่พูดเรื่อง map แล้วแต่ว่ามันพลาดไม่ได้จริงๆกับส้วมทองคำโดยในดาวใหม่นี้แน่นอนก็ต้องมี path ใหม่นั่นคือ path ของปิติสุขหรือว่า อาร์ ห้า นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่ามี path ใหม่ก็ต้องมี mechanic ใหม่ คุณจะเห็นได้ว่าบนแต้ม skill จะมีแต้ม อาร์ ห้า อยู่ ซึ่งเมื่อเก็บแต้ม อาร์ ห้า นี้ถึงจุดๆหนึ่ง อาร์ ห้า จะทำการพาเหล่าตัวละครที่อยู่ path เดียวกับ อาร์ ห้า ใช้ท่าพิเศษที่มีเพียงแค่ตัวละคร อาร์ ห้า เท่านั้นที่ใช้ได้ ผมเริ่มหลอนแล้วว่าทุกคน อาร์ ห้า ไม่หยุดเลย ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครปิติสุขแต่ละตัวก็จะมีท่าพิเศษแตกต่างกันไป แต่หลังจากที่ อาร์ ห้า พาทุกคนแสดงแล้ว ก็จะมี buff พิเศษให้ด้วย ซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า buff ทำอะไรได้สำหรับ banner นะครับครึ่งแรกจะเป็นเหยากวงที่จะมา rerun พร้อมกับตัวละครสามตัวเอเวอร์ไนท์ไฮไซเลนแล้วก็แบ็กสวอนส่วนครึ่งหลังจะเป็น sparkxie หรือว่าสปาร์เคิลของเรานั่นเองที่จะมา rerun พร้อมกับเซดีดรา และก็ตบท้ายด้วยตัวละครอย่าง Sparkle path ใหม่ก็ต้องมี light cone ใหม่ light cone สี่ดาวก็จะมีให้สุ่มด้วยเช่นกัน รวมไปถึง light cone สามดาวของอัพตัวละครแน่นอนว่าต้องมานั่งฟาร์มกันใหม่ แต่ว่าใครที่มีของเก่าก็สามารถเอาของเก่ามาแลกได้ relic ใหม่สำหรับ sparkxie กับ yaoguang คิดว่านะอันขวาน่าจะ yaoguang แต่ซ้ายไม่มั่นใจ แน่นอนว่ามีของอัพตัวละครแล้วก็ต้องมีบอสไว้อัพ skill ตัวละครด้วยเช่นกัน โดยบอสใหม่นี้ก็คือ sparkxie นั่นแหละครับเผื่อใครที่ไม่รู้นะครับ sparkxie คือสตรีมเมอร์ที่ดังที่สุดใน planarcadia เพราะงั้นการต่อสู้กับบอสตัวนี้ก็จะเป็นการดึงเราไปไลฟ์สดแบบหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งบอสตัวนี้เองก็จะมีเล่นกับ mechanic ของ อาร์ ห้า ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ก็ยังมี monster ตัวอื่นๆอีกมากมาย ที่เราจะได้สู้แล้วก็จะได้พบเจอ มาพูดถึงท่านนายพลสุดสวยแล้วก็เท่ในเวลาเดียวกันกันดีกว่า ท่านนายพลเป็นทาสกายภาพผ่าปิติสุขหรือว่า อา ห้า ซึ่งการที่เป็นผ่าปิติสุขหรือว่า อา ห้า จะเป็นตำแหน่งอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งท่านนายพลเหยากวงในที่นี้เป็นตำแหน่ง support ท่านนายพลเหยากวงน่าจะเป็น support หลักของทีม อา ห้า เลย skill ต่อสู้จะทำการ buff เพื่อนทั้งทีมและเพิ่มแต้ม อา ห้า สามแต้ม ซึ่งจุดขายหลักของท่านนายพลที่จะทำให้ท่านนายพลกลายเป็นตัวละคร support หลักของทีม อา ห้า นั่นก็คือท่าไม้ตายที่นอกจากจะเพิ่มแต้ม อา ห้า ให้แล้ว ยังสามารถทำให้แต้ม อา ห้า ตอนที่ถึงเกณฑ์แล้ว จากเดิมที่ อา ห้า จะทำการแสดงหนึ่งครั้งกลายเป็นสองครั้ง หรือถ้าให้อธิบายง่ายๆคือจากเดิมที่ใช้ท่าพิเศษหนึ่งรอบกลายเป็นสองรอบ ซึ่งตัวละคร support ที่เล่นตรงกับ mechanic อย่างนี้ส่วนมากแล้วมีกับไม่มีจะคนละภาพอยู่พอสมควรไหนๆก็พูดถึง skill ของ อา ห้า แล้วงั้น skill อา ห้า ของเหยากวงคืออะไรเหยากวงยังทำการสร้าง damage ใส่ศัตรูทั้งสนาม จากนั้นก็จะ gen แต้ม skill หนึ่งแต้ม ซึ่งหลังจาก skill อา ห้า แล้วเหยากวงยังทำการ buff ทั้งทีมทำให้เพื่อนทั้งทีมโจมตีแล้วมี damage ปิติสุขตามด้วย แล้วก็ยิ่งถ้าหากเป็นท่าที่ใช้ skill point damage เสริมก็จะแรงขึ้นด้วยเช่นกัน ซึ่งการกดเทคนิคก็ทำให้เหยากวงเข้าสู่โหมดหลังจากใช้ skill ของ อา ห้า ได้เลย หรือพูดง่ายๆคือเพื่อนตีติด damage ปิติสุขเลยทันที ต่อมา sparkxie ตัวละครธาตุไฟสายปิติสุข เนื่องจากเป็นสตรีมเมอร์ชื่อดังสามารถเอามาเต้นในเมืองได้ด้วย เอ้ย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  สำหรับ sparkxie นะครับจะเป็นตัว damage หลักของทีมปิติสุข mechanic จะคล้ายๆกับตัวละครตัวหนึ่งที่ชอบเล่นหมากหยก เมื่อกด skill แล้ว sparkxie ทำการไลฟ์สดแข่งกับคู่ต่อสู้ เราจะกด skill เพื่อเป็นการเพิ่มยอด engage ให้กับน้อง sparkxie โดยการ donate ทุกครั้งให้กับ stream ของ sparkxie แน่นอนว่าจะใช้ หนึ่ง แต้ม skill แต่ว่าการ donate แต่ละครั้งก็จะมีโอกาสที่จะสุ่มได้แจ็คพอตด้วยเช่นกัน ซึ่งก็จะเพิ่ม damage มากขึ้นแล้วก็จะได้แต้ม skill กลับมาด้วยเช่นกัน โดยการกด skill แต่ละครั้งก็จะได้แต้ม อา ห้า ด้วย และพอแต้ม skill หมดก็จะจบด้วยท่าชุดใหญ่ โดย skill อา ห้า ของ sparkxie จะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูชุดใหญ่ จากนั้นก็จะหมุนวงล้อโชคชะตาและทำ damage รัวๆใส่ศัตรูทั้งหมดเลย mechanic อา ห้า ไหมล่ะ ในส่วนของท่าไม้ตาย sparkxie ทำการ break dance ใส่ศัตรู จากนั้นก็จะหยิบค้อนมือใหญ่ออกมาบ้องหัวศัตรู ซึ่งก็จะทำ damage ก้อนใหญ่แล้วก็ได้แต้ม อา ห้า ด้วยเช่นกัน ซึ่งไอ้ buff หลังจากที่ใช้ skill ของ อา ห้า แล้วมันจะได้ buff เจ๋งแจ๋วนะครับ มันชื่อว่า buff เจ๋งแจ๋ว ของ yaoguang ก็เหมือนกันครับ ทุกตัวที่เป็นปิติสุขน่าจะชื่อเจ๋งแจ๋วหมดเลย โดยหลังจากที่ sparkxie มีเจ๋งแจ๋วแล้ว ทุกครั้งที่กด skill จะเพิ่ม damage ตอนท้ายไปอีกหนึ่งฮิตแน่นอนว่าอันนี้รวมถึงท่าไม้ตายด้วยเช่นกัน ส่วนเทคนิคของ sparkxie จะเป็นการเพิ่มแต้ม skill ตอนที่เริ่มการต่อสู้ พูดถึงตัวที่จะช่วยในเรื่องการ gen แต้มแล้วมันก็คงจะไม่พ้นฮานาบิหรือว่า sparkle ใน patch นี้ sparkle จะได้รับการ buff ขึ้นมา เวลากดท่าไม้ตายแล้วจะ gen แต้มให้ หก แต้มจากเดิมที่เป็น สี่ แต้ม ส่วน skill ต่อสู้ของ sparkle ก็จะไม่ใช้แต้ม skill เลย หรือพูดง่ายๆกดฟรีนั่นเอง และที่ว้าวอยู่นั้นคือ skill จะอยู่นานขึ้นถึง สอง turn เลย เล่นง่ายขึ้นแบบมากๆ มากๆเลย นอกจากนี้ตัวละครที่ได้รับการ buff มาก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ Black Swan นั่นเอง หลักๆแล้วจะ buff มาเรื่องของการแปะไพ่ของ Black Swan ไพ่จะแปะง่ายขึ้น ไพ่จะแปะได้เยอะขึ้น ไพ่จะแปะได้แรงขึ้น แล้วก็เวลาไพ่ reset จะ reset เหลือ ยี่สิบห้า แทนแทนที่จะเป็น หนึ่ง มาพูดถึงอีเวนต์และคอนเทนต์ต่างๆที่จะมาใน สี่จุดศูนย์ กันดีกว่า อย่างแรกเลยคือ Side Scrolling แนว Mario วิ่งเก็บเหรียญ ซึ่งระหว่างเดินทางก็ต้องแก้ puzzle ไปเพื่อที่จะไปทางต่อไปได้ มี puzzle แบบมุมมองสามมิติที่ต้องใช้การหมุนกล้องในการผ่านด่าน ส่วนตัวผมขออ้วกรอก่อนแล้วแต่คิดว่าคนอื่นอาจจะชอบก็ได้ ยังอีกยังไม่หยุดหมุนอีก โดยในเมืองใหม่นี้เราจะมีแมวให้แลกซื้อของกัน โดยเราสามารถแลกของได้จากการเก็บเงินตามทาง แน่นอนว่าไอ้หมุนๆเมื่อกี้ก็ได้ตังค์เหมือนกัน ยังไม่หยุดหมุนอีกเหรออ๋อหยุดละ ในส่วนของอีเวนต์แรกจะเป็นอีเวนต์ทอยลูกเต๋าสะสมการ์ดหลักๆก็น่าจะเป็นการทอยลูกเต๋าให้ได้คะแนนเยอะกว่าแล้วก็โจมตีศัตรูให้เลือดเหลือศูนย์ก็แล้วก็ไปอันชนะ เสร็จแล้วคอนเทนต์หลักๆก็จะเป็นการสะสมการ์ด ใครแบบเป็นสายชอบสะสมการ์ดแบบการ์ดทองการ์ดลุงต้องห้ามพลาดอีเวนต์นี้เลย อีเวนต์ต่อไปอีเวนต์ช่วยเหล่าแรคคูนกู้สำนักพิมพ์กลับคืนมา เพราะว่าตอนนี้กำลังจะเจ๊งแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าบักเล่ที่เป็นหัวหน้าแรคคูนตัวแม่ก็ต้องช่วยเหลือเพื่อนพ้องสายพันธุ์เดียวกันอยู่แล้ว ช่วยเหลือให้สายพันธุ์ตัวเองรอดพ้นจากการสูญพันธุ์แถมยังได้เพชรอีกด้วย มีแต่คุ้มกับคุ้ม คุณลิมูห้าไม่ใช่สูญพันธุ์แค่สำนักพิมพ์จะเจ๊ง เอาเหรอ อีเวนต์ต่อไปอีเวนต์ทัวร์หรือพูดง่ายๆคือเป็นอีเวนต์ที่คอยบอกว่าเราต้องทำอะไรใน planarcadia ส่วนมากก็ไม่มีอะไรมากถ้าเป็นสายสำรวจโลกอยู่แล้วก็น่าจะผ่านทั้งหมดเลย ในส่วนของ Currency War เองก็จะมีการอัปเดตตัวละครเพิ่มเข้าไปใหม่ ซึ่งก็จะมีดาเลียเหยาโกแล้วก็ sparkxie รวมไปถึงปลด cap level ของ Currency War ให้ไปถึง หนึ่งร้อยสิบ และได้เพิ่ม rank ไปถึง สามสิบ เพื่อเพิ่มความตื่นเต้น ซึ่งในส่วนนี้ Silver Wolf มองว่าอัปเดตแค่นี้มันน่าเบื่อเกินไป ก็เลย hack มาปลด cap damage ของโหมดนี้ให้ไปได้เป็นถึงพันๆล้านเลย ต่อมาในส่วนของ Quality of Life Simulate ที่พวกเราเล่นอยู่ตอนนี้ก็จะถูกแทนที่ด้วยอันใหม่แล้ว ตอนนี้ก็เลยเพิ่มคะแนนเป็นคูณ สองทำให้ผู้เล่นที่รับรางวัลยังไม่ครบก็รีบไปปั่นแต้มรับรางวัลกันได้ ในส่วนที่ สอง การส่งตัวละครไปหาวัสดุรายวันหรือว่าออกไปส่งสำรวจนั่นแหละ ตอนนี้ต่อให้เวลายังไม่ครบก็สามารถกดรับได้เลย แล้วก็ส่งใหม่ได้เลยทำให้สำหรับบางคนที่บางวันไม่ได้ล็อกอินเวลาเดียวกัน ก็ยังสามารถกดรับในส่วนนี้และส่งออกไปใหม่เพื่อทำ quest รายวันได้ ในส่วนของ relic ตอนนี้หากชิ้นไหนมีเพียงแค่สาม stat เวลาตอนจะกดอัพจะเห็นได้เลยว่าอันต่อไปจะเป็นสถานะอะไรทำให้เราตัดสินใจได้ว่าเราจะอัพหรือเปล่าไม่ต้องมานั่งอัพเวลสามเพื่อจะดูว่ามันคืออะไรแล้ว มีการแก้ ยู ไอ ให้ยืมตัวละครเพื่อนได้ง่ายยิ่งขึ้น และก็ได้มีเพิ่มระบบบนรถไฟที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการสลับเพลงนะ สวัสดีครับทุกคนผมเฮียเว่ยนะครับ ปีใหม่จีนอย่างนี้ผมก็อยากจะมีของมาแจกทุกท่านนะครับ ของขวัญชิ้นแรกนะผมของขวัญเริ่มต้นดาวใหม่ของขวัญสิบ roll ไปเลยกาชาฟรีๆควบคู่ไปกับแจกอีกสิบ roll ก็กลายเป็น ยี่สิบ roll และท่านเดี่ยวก็ได้แจกอั่งเปาอีกห้าใบล็อกอินห้าวันได้ พันหกร้อย เพชรตีเป็น roll ก็คือ สามสิบ roll นั่นเอง แต่ว่าอั่งเปาห้าใบนี้มีโอกาส ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้รับกาชาทั้งหมด หนึ่งร้อย roll ด้วย ไม่ได้หรอก และเพียงแค่ล็อกอินเข้ามาในช่วง สี่จุดศูนย์ ก็จะรับไปเลย skin ฟรีๆของหลวนเมย์แน่นอนพูดถึง skin แล้วก็คงไม่พูดถึงไม่ได้ skin เอ็ม ซี นอกจากนี้ยังมีของตกแต่งอีกมากมายที่สามารถซื้อได้ในร้านค้า ซึ่งสามารถแลกได้ฟรีในเกม ยกเว้นอันนี้น่าจะต้องเติม ตบท้ายสวยๆด้วยฉลองตรุษจีนแจกตัวละคร ห้า ดาวฟรี หนึ่ง ตัวเลือกไปเลยภายใน เจ็ด ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ฮานาบินี่เพิ่งอัพมาเลยน่าจะน่ากดสุดละ ส่วนผู้เล่นที่เลิกเล่นไปหรือเป็นผู้เล่นใหม่สามารถ skip เนื้อเรื่องมาที่ดาว planarcadia ได้เลย แล้วก็ถ้าหากไม่ได้ skip ก็มีการลดความยากบอสให้ด้วย แล้วก็เหมือนเดิมครับ patch ใหญ่มีกิจกรรมหน้าเว็บไซต์สแกน คิว อาร์ Code แล้วไปลุ้นรับของรางวัลกันได้ และข่าวดีสำหรับผู้เล่นที่เล่นเกม Fortnite ลางดาวได้ส่งพรีเบกกับมามีคาฟกาไป collab กับเกม Fortnite โดยใครที่ได้ทั้งสองเกมก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับสรุปไลฟ์ patch สี่จุดศูนย์ ภายใน เก้า นาที ถ้าช่วงหลังๆคลิปเริ่มพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ขออภัยด้วยครับ ตอนนี้มันตีสี่แล้วผมจะหลุดละ ถ้าชอบเรื่องห้าหรือสนใจอยากติดตามเรื่องวุ่นๆวัยรุ่น planarcadia ก็ฝากกดไลค์กด sub กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนดูที่มาดูกันมากเลยนะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน <laughs> กูขำอะไรวะ ไว้เจอกันใหม่ครับ Peace.
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is zero, zero, zero. Oh no. I think I need a hero. I don't have no ego. Cause I'm spinning out now.
I was a teenage outlaw with no worries on my mind. And now I'm getting older, my heart is growing colder all the time.